มันน้อยมาก ยิ่งโดนแดดมันยิ่ง bright อะค่ะทุกคน แล้วเหมือนแบบไม่ได้ทารองพื้นเลยแม่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยก็จะมารีวิวนะคะครีมซองในเซเว่นกันเนาะวันนี้เนี่ยค่ะที่เตยเตรียมมาก็จะเป็นเจียมมาเตรียมมานะคะ ก็จะเป็น sola ของ sola ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะ เพราะว่า สาม ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันมีรีวิวมาหลายตัวมากแล้วแหละตั้งแต่ต้นปีนะคะ แต่ว่าเขาก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าตอนนี้เตยก็อัปเดตเป็นของปีนี้นะคะ มีตัวที่เป็นเซรั่มบำรุงนะคะ แล้วก็ที่แบบมันจะเป็นฟองฟูๆหน่อยอะไรเงี้ยน่าสนใจดีเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกเอ่อรองพื้น primer นะคะ กับตัว cushion ก็เดี๋ยวเตยจะขอให้ดูผิวหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือเตยไปขายของเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่ามีจุดด่างดำอย่างนี้นะคะ พวกรอยสิวเนาะรอยกระรอยขี้แมงวันทั้งหลายนะคะ เริ่มที่ตัวแรกเลยก็จะเป็น Blue Bubble Whitening Serum นะคะ ตัวนี้เขาเคลมมาว่า white aura คูณ หก เท่านะคะ เติมออกซิเจน ผิวฟูอิ่มน้ำ ยกกระชับ มันมีความน่าตื่นเต้นตรงที่แบบพอเราทาไปแล้วอะมันจะเป็นฟอง เป็นฟองยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูครีมซองอันนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาเราบีบมามันทีมันอาจจะเยอะเกินไปนะ เพราะว่ามันจะออกมาค่อนข้างเยอะ เราก็ทำการนวดคลึงอย่างนี้นะคะ แล้วปล่อยมันไว้สักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะเกิดฟองขึ้นมาค่ะทุกคนมันจะ amazing มาก เดี๋ยวรอดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเตยทิ้งไว้แป๊บเดียวเองเพิ่งพูดเสร็จเองนี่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  เห็นไหมโอ้ย อันนี้คือไม่ได้เร่งความเร็วอะไรเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแบบมันเกิดขึ้นมาเองอย่างนี้เลยนะ ดูดิ แต่ว่ามันไม่ได้แรงหรือว่าอะไรนะคะ ตัวนี้แต่แค่รู้สึกเย็นๆอ่ะ เหมือนแบบมีความแบบชุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่จุ่มไปดูเนี่ย เห็นปะเป็นฟอง ทุกคนมันเป็นฟอง แล้วเราก็ทำการนวดคลึงนะคะ เบาๆลงไปที่ผิวเราต่อได้เลย มันแบบจะชุ่มน้ำต่างจากตรงตรงนี้เห็นปะที่เตยแบบไม่ได้ทาเป็นอ่ะอันนี้หนึ่งผ่านแล้วนะ อย่าลืมนะคะ ใช้ก่อนนอนจะดีมาก มันจะชุ่มน้ำนะมาที่ตัวต่อไปจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นมี สองตัวเนาะจะมีตัวนี้ที่เป็นตัว บี บี Primer นะคะ ตัว บี บี Primer ตัวนี้เนี่ยเตยเห็นเขาปรับสูตรมาหลายรอบแล้วนะ แต่ว่าเอออันนี้ก็จะเป็นสูตรล่าสุดเนาะที่มันจะแบบพัฒนามาจากสูตรก่อนๆก็จะมีความบางลงนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ปรับสีผิวให้เข้ากับคนเอเชียอย่างเราๆมากขึ้นเนาะอันนี้เนี่ยเขาก็จะเคลมมาเหมือนเดิมว่าปรับผิวให้สว่างใสกันแดดนะคะ แล้วก็คุมมันสวยเด้งตลอดทั้งวัน เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกสองบวกเนาะส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น cushion เนาะ Ultra Matte เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก สาม บวกนะจ๊ะ บวกบวกบวกเนาะก็จะเยอะกว่าตัวที่เป็นซองสีม่วงนะคะ แต่ว่าความบางเบามันต่างกันค่อนข้างมากนะ ตัวนี้เขาเคลมว่าปกปิดดีติดทนนาน สิบแปด ชั่วโมงนะจ๊ะ กันแดดแล้วก็ matte สนิทอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามเตยว่า สองตัวเนี้ยต่างกันยังไงนะ เพราะว่าจากที่เตยได้ลองใช้มานะคะ ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับงานเบาๆ งานเกาหลีงาน everyday look นะ ตัวเนี้ยคือจะดีมากนะ แล้วก็ส่วนตัวนี้สำหรับแบบว่าเวลาที่เราแบบแต่งหน้าปาร์ตี้ หรือแบบวันไหนที่ต้องการจัดหนักแต่งหน้าใสฝอหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องการปกปิดพวกรอยดำอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าตัวเนี้ยปกปิดได้ดีกว่านะคะ ตัวแรกนะจะเป็นตัวสีอ้า ปลี นี่นะคะตัวนี้จะเป็นสีม่วงนี่นะคะเดี๋ยวจะลองเทกับแผ่นผิวเตยให้ดู จุกๆไปเลยจ้ะ เอาจริงครีมซองมันดีอย่างนะทุกคนเพราะว่าเวลาที่เราไปข้างนอกหรือแบบเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพกอ่ะมันพกง่ายมากเลยหรือว่าเดินทางแบบไปนอกสถานที่อ่ะมันไม่ต้องแบบเปลืองพื้นที่กระเป๋านะคะอ่ะอันนี้เป็นซองสีม่วงนะส่วนอันนี้จะเป็นตัว cushion นะคะ นี่นะคะทุกคนสีอ่ะใกล้เคียงกันมากเลยอุ้ยเปิดสีใกล้เคียงกันมากเลยนะดู cushion อาจจะสว่างกว่านะคะแล้วก็ตัวที่เป็นครีมซองสีม่วงตัวเนี้ยก็คือที่เป็นตัว บี บี Primer ตัวเนี้ยก็จะสีค่อนข้างที่จะออกเหลืองมากกว่านะถ้าเกิด Everyday Look ก็ซองนี้ปาร์ตี้ซองนี้ Everyday Look ซองนี้นะจ๊ะจำไว้นะจะมีความเกลี่ยง่ายดู นี่นะคะเห็นไหมมันก็จะกลืนไปกับผิวเราตัวนี้ก็จะยิ่งเกลี่ยง่ายเลยเพราะว่าอย่างที่เต้ยบอกว่ามันบางมันเป็น everyday look ได้ง่ายๆนะคะเห็นปะ เห็นปะกำลังธรรมชาติเลยแต่ตัวนี้ถ้าเกิดแต่งกับสายฝอคือมันจะดันให้หน้าเราสว่างขึ้นแต่ว่าสำหรับตัวเอ่อ ตัวที่เป็น cushion ตัวนี้ค่ะกับตัว บี บี ตัวนี้เนาะตัวแนะนำว่ามันเหมาะสำหรับ สาวที่ผิวค่อนข้างขาวนะคะขาวไปจนถึงสีผิวประมาณเตยแต่ถ้าเกิดว่าสีผิวคล้ำไปกว่าเตยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็อาจจะแบบมีความลอยนิดนึงเนาะก็อาจจะต้องแบบลงแบบเบาๆบางๆนะคะเพราะฉะนั้นลงได้นะใช้ได้นะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้แต่แค่อยากจะแนะนำว่าลงให้มันบางนะคะอย่าลงหนาอะไรอย่างเงี้ยลงแล้วก็อาจจะมีเกลี่ยเกลี่ยแป้งทับหน่อยนิดนึงนะคะก็จะสวยเลยเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะลองเป็นตัวครีมซองม่วง จริงๆอ่ะหัวมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะทุกคนนี่มันจะติดมาอย่างนี้ เวลาใช้แล้วก็บิดเลยนะคะบิดแล้วก็เปลี่ยนทางหัวที่มันตั้งอยู่เนี่ยเอามาปิดนะคะ เฮ้ยแต่ว่าเนื้อครีมมันบางมากเลยอะแบบ ไม่ทาไปแล้วไม่รู้สึกเหนียวไม่รู้สึกเหนียวหน้าเลย อันนี้ก็คือเตยก็ลงไปแบบประมาณหนึ่งแล้วนะทุกคนจะเห็นว่าสีผิวเตยนะคะก็คือหน้าหน้าก็คือจะเนียนขึ้นประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากที่เห็นเมื่อกี้เนาะจากที่แบบด่างๆหน่อยก็คือตอนนี้จะเนียนแล้วแต่ว่าเอ่อตัวตัวที่เป็นจุดด่างดำอาจจะแบบปิดได้ไม่มากไม่ดีมากนะคะสำหรับตัวครีมนี้เพราะว่าอย่างที่เตยบอกก็คือมันบางสำหรับแบบ everyday look เบาๆหน้าคุณก็จะไม่หนัก เพราะฉะนั้นคุณสามารถนำมา match กับตัวนี้ได้ค่ะตัว cushion ก็คือคุณสามารถใช้ตัวนี้นะคะในการที่จะแบบแต้มลงไปในบริเวณนี้นะแล้วก็สังเกตได้ว่าตัวครีมซองม่วงนะคะมันจะ ไม่แยกระหว่างคอกับหน้าของเราเกินไปดูดิเห็นปะ เหมือนแบบไม่ได้ทารองพื้นเลยแม่ ดูดิมันยังความแบบมีความโชว์โชว์งานผิวอยู่อะทุกคนมันดีมาก เดี๋ยววันนี้เตยจะไปพิสูจน์ให้ดูว่ามันจะคุมมันได้สักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่นั่งรถเมล์อย่างเราตากแดดอย่างเรานะคะอันนี้เราก็จะได้เป็นแบบ everyday look แบบเบาๆนะคะ แบบนี้งานโชว์ผิวเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าจะทนแดดทนฝนจริงหรือเปล่า แดดแรงเวอร์ไปจ้ะ เริ่มจากการนั่งมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านก่อนนะคะ มาเลยจ้า นี่นะคะนี่ก็ผ่านมาครึ่งวันแล้วนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะคะ เที่ยงกว่าๆแล้วนะคะนี่เตยแต่งหน้าตั้งแต่เช้าเลยนะ ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงได้นะคะ แล้วก็นี่เหงื่อหยดไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาเดินที่คลองถมนะคะเตยมาซื้อไฟเนาะนี่หลักฐานนะคะมาซื้อจริงๆนะ มาซื้อโซลาร์เซลล์ให้แม่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เสียงดังมากเห็นไหมฝุ่นควันเอยอะไรเอ่ยดูดิทุกคน ที่เตยทาตัว ซองม่วงมาตั้งแต่เช้านะคะ นี่ตอนนี้ก็คือยังคงสภาพดีอยู่ดูจมูกดิ มีมันนิดเดียวเองนะทุกคน แต่ก็ถือว่าคุมดีนะคะ แล้วก็สีก็คือไม่ด่างด้วยนะ แต่ว่ามีติดแมสบ้างนิดเดียวนะคะ ไม่เยอะเพราะว่าเตยใช้เป็นตัวแป้งเด็กเนาะไม่ได้ใช้แบบเป็นแป้งที่ผสมรองพื้นนะคะ ก็เพราะฉะนั้นมันจะคงสีหน้าเดิมของตัวรองพื้นเลยนะดูดิ อันนี้เตยกลับมาแล้วนะคะ จากข้างนอกนี่ก็ซับกันไปเลย มันน้อยมาก ปกตินะคะ ถ้าเตยซับอย่างเงี้ยแผ่นหนึ่งอะแค่จมูกอะไปแล้วนะคะในเรื่องของคุมมันนะให้เลยนะเตยจะต้องนั่งผ่านรถสิบล้อที่มันพ่นควันดำๆออกมาอย่างเงี้ยรถเมล์เอยอะไรเอยนะคะ แล้วก็สำหรับสิ่งที่เขาเคลมมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับผิวกระจ่างใสใสจริงไหมจริงค่ะกันแดดกันตรงไหมตรงค่ะเอ่อคุมมันไหมคุมสุดอะไรสุดนะคะ แล้วก็สวยเด้งก็ อย่างที่เห็นเลยจ้ะ เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะละไปซื้อ สี่สิบเก้า บาทซองม่วงนะคะ ไปตามจ้ะ ใครที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าถ้าเกิดใครที่ใช้แล้วได้ผลยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ เพราะว่าผิวแต่ละคนนะคะ สภาพผิวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนจะต้องลองก่อนนะคะ แนะนำว่าให้ลองใช้ก่อน บางคนอาจจะแบบดีกว่าเตยอาจจะแบบไม่มันเลยก็ได้ แบบสีติดทนนานก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้แป้งอะไรผิวคุณเป็นแบบไหนด้วยเนาะ วันนี้เตยก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย